สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำหลักสูตรฮะหลักสูตรนวัตกรรมเทคโนโลยีอุตสาหกรรมบริการฮะอาจารย์
โอเคครับงั้นอาจารย์แนะนำตัวก่อน
อ๋อโอเคนะครับอาจารย์ชื่ออาจารย์มนศักดิ์พมรมารีรัตน์นะฮะชื่ออาจจะเหมือนนักมวยแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรที่นี่นะฮะอาจารย์มีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญด้านงานบริการภาคพื้นนะฮะแล้วก็อุตสาหกรรมการบินมามากกว่า 20 ปีครับ
อาจารย์ชื่ออาจารย์ธนสิทธิ์นะครับทำงานการโรงแรมมาก่อนครับแล้วก็มาเป็นอาจารย์ที่นี่นะครับประสบการณ์ก็จะคล้ายๆอาจารย์มานะครับประมาณ20ปีเหมือนกันครับผม
ฮะ
โอเคทีนี้หลักสูตรเราเป็นยังไงครับ
หลักสูตรของเราเนี่ยนะฮะเป็นหลักสูตรนวัตกรรมเทคโนโลยีอุตสาหกรรมบริการ
บริการโอเค
ชื่อค่อนข้างจำยากแต่ว่าจริงๆเนื้อหาน่าสนใจมาก
มันน่าสนใจนะครับน่าสนใจแล้วก็ไม่เหมือนไม่น่าจะเหมือนคนที่อื่นด้วย
นะฮะ ไม่เหมือนที่อื่นฮะเพราะของเราเรียนถึง4ด้านนะฮะอาจารย์
โอเค ใช่ครับ
ของเราจะมีทั้งหมดด้านการท่องเที่ยวนะฮะด้านการโรงแรม
มีอะไรบ้าง ครับ ครับ
นะฮะด้านการบิน
ครับ
แล้วก็ไมซ์นะฮะไมซ์ก็คือจะเกี่ยวกับ
การจัดอีเวนต์ใหญ่ๆที่เราเห็นอย่างเช่นงานมอเตอร์โชว์อย่างเงี้ยครับใช่อันนั้นใช่
การ ใช่ฮะ ใช่ครับประชุมสัมมนาต่างๆนะฮะ
ทีนี้ ใช่ทีนี้เนื้อหาเราแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างอาจารย์
เนื้อหาเราแตกต่างค่ะอาจารย์เพราะว่าของเราเนี่ยเรียนถึง 4ตัวเลยนะฮะซึ่งอาจจะเห็นในหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเรียนเฉพาะด้านแต่ของเราเนี่ยสามารถให้นักศึกษาเรียนได้ถึง4ตัวนะฮะ4 ด้าน
อ่า ครับ อ่า ใช่ครับ แล้วเราเน้นเทคโนโลยีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นักศึกษาจะได้เรียนโปรแกรมที่จำเป็นในการทำงานในอนาคตทีนี้พูดถึงทำงานในอนาคตทำอะไรได้บ้าง
ฮะ งานในอนาคตของเรานะฮะเนื่องจากเราเรียนถึง4ด้านนะฮะเพราะฉะนั้นงานของเราจะเปิดกว้างและหลากหลายทางด้านของอาจารย์มนศักดิ์เองนะฮะด้านการบินนักศึกษาที่จบไปเนี่ยสามารถที่จะเลือกทำงานทางด้าน
ครับ การบิน ครับ
frontline
อืม
หรือทางด้าน back office ก็ได้
ครับ
นะฮะทางด้าน frontline นักศึกษาอาจจะทำงานทางด้านพนักงานต้อนรับภาคพื้นนะฮะหรือเป็นสอบเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะฮะรวมถึงถ้าเกิดทั้งเป็น
ครับ อ่า
back office เนี่ย นักศึกษาสามารถที่จะไปทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาแอปพลิเคชันนะฮะซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับการบินใช่ครับ
ที่ปรึกษา ของโรงแรมก็เหมือนกันครับได้ทั้ง frontline แล้วก็ back office เหมือนกันนะครับถ้านักศึกษาชอบงานบริการก็อยู่ส่วนหน้า
ฮะ
ชอบงานออฟฟิศก็คืออยู่ส่วนหลังซึ่งทั้งสองส่วน มีส่วนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทั้งหมดซึ่งหลักสูตรเราสอนด้วย
อาจารย์ อาจารย์ฮะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบงานองค์กรหรือว่า
ไม่ชอบงานบริการทำได้ครับเรียนได้เรียนได้เพราะมันสามารถไปเป็นผู้ประกอบการได้เพราะเรามีวิชาโท
งาน โอเค ถูกต้องค่ะวิทยาโทความเป็นผู้ประกอบการฮะเราคิดถึงนักศึกษาเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่อยากอยู่ในองค์กรคุณก็สามารถไปประกอบธุรกิจส่วนตัวของคุณได้
อืม ใช่เรามีโปรเจกต์ให้นักศึกษาฝึกงานนะครับการเป็นผู้ประกอบการ
นะฮะ ฮะ ฮะ
โอเคครับ
นักศึกษาหลายท่านอาจจะหนักใจเรื่องการเรียนเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
แต่เราปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมฮะอาจารย์มิวว่า
ใช่ครับใช่
ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญมากๆในยุคปัจจุบันนี้นะฮะ
ใช่ครับ ไม่ต้องใช้ทำงานชีวิตประจำวันก็ต้องใช้
ใช่ครับ
โอเคนะครับ
แล้วการเรียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็ได้ ข้อได้เปรียบบัณฑิตจากที่อื่นเพราะว่าเราสามารถที่จะนำทักษะตรงนี้ไปใช้ในชีวิตการทำงานจริงได้นะครับใช่ครับ
ใช่ เพิ่มเครดิตให้ตัวเองเพิ่มเครดิต โดยประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ครับทีนี้ถ้านักศึกษาต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ไหนเอ่ย
ตรงนี้เลยค่ะลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ
มี ให้ โอเคนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันที่มหาลัย
แล้วเจอกันนะคะ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ